ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผมกระเบื้องนะครับผมกระเบื้องนะครับก็อันนี้นะครับอันนี้นะครับเอ่อรอยที่เขาแกะออกมานี่เป็นเอ่อเป็นน็อตรุ่นเก่านะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นสังกะสีนะครับ แปะอยู่ด้านบนนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ช่างนะครับเขาใช้นะครับยิงกระเบื้องนะครับตัวนี้นะครับจะเจาะเหล็กนะครับตัวนี้ใส่เหล็กนะครับสำหรับแปเหล็ก นะครับก็จะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ เอ่อเวลายิงลงไปนะครับใต้นี้มีลูกยางนะครับก็จะไม่ต้องใช้มาประกอบนะครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยต้องใช้แผ่นสังกะสีนะครับมาใส่เพื่อที่จะคุมเพื่อเวลาฝนตกจะได้ไม่ไม่ไม่รั่วเข้าไปนะครับก็อันนี้นะครับอย่างรุ่นใหม่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งนานวันนะครับก็ตรงหัวเนี่ยมีการโยกการคอนอะไรได้นะครับกระเบื้องเวลาขยับอะไรแบบนี้นะครับนี่ครับเวลาลมมานะครับก็ถือซะว่านะครับแคะแซะแงะก็จะมาอุดหลังคาให้ดูอีกนะก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเอ่อ อันนี้นะครับเป็นกระเบื้องนะครับต่างจากเมทัลชีตนะครับผมก็จริงๆนะครับก็จะใช้วิธีเดียวกันนั่นแหละอุดนะครับผมก็นี่ครับน้ำมันเบนซินแล้วก็โฟมนะครับโฟมที่เหลือใช้นะครับ ก็เดี๋ยวจะว่านะครับทำให้แต่ เอ่อ เมทัลชีตดูนะครับก็กระเบื้องไม่ทำให้ดูนะครับก็จัดไปนะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะน้อยใจ นะครับผมก็จัดไปนะครับนี่ นี่ครับก็วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับใช้โฟมนี่แหละ โฟมอะไรก็ได้นะครับโฟม เอ่อที่ไม่ได้ใช้แล้วกันนะครับอุปกรณ์อันนี้นะครับบอกเลยว่าประหยัดมากๆนะครับ นี่ครับก็เอาลงไปนะครับแล้วก็น้ำมันเบนซินนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับก็อันไหนที่ละลายละลายนะครับนี่ครับ ก็จะละลายได้ไวมากนะครับน้ำมันเบนซินนะครับก็บางคนก็มีถามมาว่าพี่ใช้แก๊สโซฮอล์ได้ไหม มันก็น้ำมันเบนซินนะครับมันก็ใช้ได้นะครับ นี่นะครับผมก็ ขยี้ให้ละลายแค่นี้เองนะครับ ละลายแล้วเราถึงจะเอามาใช้ได้นะครับแป๊บเดียวเองฉีกลงมาเยอะแยะ ก็นี่นะครับขยี้ขยี้ขยำขยำขยี้นะครับก็ ใช้ได้นะครับนี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ FC หรือท่านผู้ชมนะครับก็บางคนก็ถามมานะครับว่าแคะแซะแงะอันเนี้ยจะอยู่ได้กี่ปีนะครับก็ ก็ที่แคะแซะแงะทำมานะครับ ก็มันไม่มันไม่มัน มันไม่แตกนะครับผมไม่แตกไม่หลุดนะครับผมก็ เอ่อ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่กี่ปีนะครับ แต่มันรื้อได้หลายงานนะครับ มันก็จริงๆแล้วมันก็ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดง่ายนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ อันนี้เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่ออุปกรณ์อันนี้นะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ ก็ดูดเอาจากโมไซค์นี่แหละนะครับผมแล้วก็โฟมก็หาเก็บเอานะครับ หาเก็บเอา นี่แคะแซะแงะก็ทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นน็อตลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะอุดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ให้มันเหนียวเหนียวหนืดหนืดทั้งหน่อยนะครับนี่แบบนี้ นะครับ ก็สามารถ เอามาใส่ได้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ป้ายไปเลยนะครับ อันเนี้ย เอ่อพูดว่าเลยนะครับว่าต้นทุนนะครับศูนย์บาทนะครับ นี่นะครับ ก็ดูนะครับลักษณะ นะครับอ่ะพี่น้อยดูนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะอืมเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเหลวนะครับ ขยับตัวนะครับ ให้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 
แล้วมันโดนแดดมันจะละลายไหม
ให้เรียบเอ่อโดนแดดนี่แข็งเป๊กเลยนะครับ โดนน้ำเย็นก็แข็งนะครับ แปลกมากนะครับ แปลกมาก
นึกว่าโดนแดดแล้วมันจะละลายอีก
ถ้าโดนแดดละลายนะครับ อันนี้แข็งเป๊กเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอย่างอื่นโดนแดดจะละลายนะครับ แต่อันนี้แข็งมากนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เห็นว่าข้างนี้นะครับ ก็เราก็แปะข้างนี้ไปอีกนะครับ ต้นทุนอันนี้นะครับ เรียกว่าไม่แพงนะครับ ไม่แพงก็ยาเอ่ออย่างรั่ว เอ่อ ฝนมารั่วนะครับ ตอนนี้หน้าฝนนะครับ ก็ถ้าฝนมาแล้วรั่วเราต้องการขึ้นไปอุดโดยเร่งด่วนอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างวันนี้นะครับครึ้มทั้งทั้งวันเลยนะครับ เนี่ยจะเที่ยงอยู่แล้วนะครับ ยังครึ้มอยู่เลยนะครับ ก็นี่ครับฝนเพิ่งตกไปนะครับ ก็ก็ก็อันนี้นะครับ แคะแซะแงะเอามาบอกให้นะครับ ว่าอย่างเงี้ยมันสามารถอุดได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับเมทัลชีทกับกระเบื้องก็จะต่างกันนะครับ อย่างแคะแซะแงะบอกนะครับ กระเบื้องเนี่ยนะครับถ้าถ้าถ้าเป็นแผ่นหนึ่งนะครับ เราขึ้นไปนะครับ ถ้าถ้ากระเบื้องถ้ากระเบื้องเก่านะครับผมก็ขึ้นไปที่แรกเป็นแผ่นเดียวนะครับ ไปเหยียบแผ่นอื่นนะมีโอกาสแตกอีกนะครับผมถ้าแตกร้าวนะครับผมก็มี โอกาสได้ทำละจากแผ่นหนึ่งกลายเป็นหลายแผ่นนะครับ ก็จริงๆนะครับ ก็แค่แงะนะครับเอ่อการการที่มาทำแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นกระเบื้องลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ตามบ้านนอกนะครับ ตามบ้านนอกซึ่งมีลูกหนังกระติกด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าแถวในเมืองมันจะมีหรือเปล่านะครับ แต่บ้านนอกก็มีแน่นะครับ ยิงนกมั่ง ยิง
หมา
เออนะครับก็มีมีคนยิงคนใจร้าย ก็ นี่นะครับ อันนี้แคะแซะแงะจะตีต่างนะครับว่าเป็น ลูกลูกกระสุนก็แล้วกันนะครับ นี่แบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ อ่าลูกกระสุนแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับลูกกระสุนนะครับลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับเราจะทำยังไงให้มันอยู่นะครับก็ไม่ยากนะครับก็แบบนี้นะครับถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นร้าวนะครับเราก็แปะตามยาวนะครับอันนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับก็จะป้ายไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ ป้ายแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวป้ายของเราเนี่ย
เหนียวมาก
เออจะเป็นตัวถูกด้วยนะถูกตังไงถูกตังเนี่ยดีจังนะครับถูกตัง ดีจังนะครับก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องใช้เอ่อผ้าดิบนะครับอันนี้เป็น
ผ้าดิบจากไหน
เอ่ออันนี้เป็นที่ที่เขาฉาบฝ้า ผ้าดิบที่เขาฉาบฝ้านะครับก็เนี่ยฉีกแค่นี้นะครับฉีกแค่รู
อ๋อ แต่แต่ละที่เขาจะเรียกเหมือนกันไหม
ก็เรียกเหมือนกันนี่เนี่ยผ้าดิบผ้าฉาบฝ้าก็ได้
อืม
นะเนี่ยครับก็แค่แค่นี้นะครับ นี่ทำแบบนี้แค่นี้เองนะครับ นี่ครับจัดเรียงสักหน่อยหนึ่งนะครับอย่าให้หนวดมันยาวเยอะแยะ นะครับ
อ่า
ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่แค่นี้เองนะครับ เอาเอาเอาติดมือไปด้วยแล้ว นี่นะครับแบบนี้นะครับก็เราก็ จะใช้ตัวนี้ทาอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ๋อแปะทับผ้า
ทา ใช่ทาผ้า กันผ้าหลุด ไม่ใช่ไม่ใช่ กันเอ่อ กันกันน้ำหล่นลงไปนั่นแหละนะครับก็
อันนี้คือเราเน้นประสิทธิภาพไม่ได้เน้นสวยใช่ไหม
โอ้โห ถ้าจะเอาสวยเนี่ยสวยแล้วเปียกเอาไหม สวยแล้วเปียกเอาไหมพี่นุ้ย
เอาเดี๋ยวก็จะมีคนถามแล้วมันไม่เห็นจะสวยอย่างนี้ไงพี่นุ้ยก็ถามไง
โอ้ย
เราก็บอกว่าเราไม่ได้เน้นสวยเราเน้นประสิทธิภาพคุณภาพ
เน้นเน้นเอาให้อยู่ก็แล้วกันนะครับเนี่ยแบบนี้พี่นุ้ยเนี่ย นะครับ
แข็งยัง
อ่าเขาจะเป็นแบบนี้อ่ายิ่งโดนแดดหรือโดนน้ำฝนนะครับก็จะยิ่งแข็งนะครับก็แบบนี้นะครับตัวนี้จะต่างจากเอ่อตัวยางมะตอยหรือซินโค้ดนะครับซินโค้ดสมัยก่อนผมใช้เป็นซินโค้ดนะครับก็ป้ายลักษณะแบบนี้แหละแล้วก็เอาผ้าดิบตัวนี้ทับนะครับแล้วก็เอ่อเอาซินโค้ดมาป้ายอีกทีหนึ่งอันนั้นก็อยู่นะครับอันนั้นเป็นลักษณะคล้ายๆยางมะตอยนะครับของสำหรับซินโค้ดนะครับก็
อ๋อเริ่มแล้ว ที่มันเป็นสีดำๆใช่ไหม
ใช่เป็นตอนทาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับตอนที่ใช้อยู่นะครับพอทาไปแล้วจะเป็นสีดำนะครับก็หลังคาแบบนี้นะครับนี่ครับอันนี้แค่แงะเอามาทำให้ดูถ้าสมมุติว่าแตกร้าวนะครับแตกร้าวตรงนี้อย่างนี้นะครับก็ทาแล้วก็แปะเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ผ้าในการเชื่อมนะครับเดี๋ยวรออีกสักพักมาดูนะครับก็นี่นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับแคะแซะแงะก็เอามาฝาก เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้นะครับอ่ะพี่นุ้ยดูข้างหลังนะครับนี่ครับข้างหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ก็มาดูด้านหน้านะครับ ตอนนี้นะครับก็สักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมนๆนะครับ ดูตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้ด้วยนะครับ ก็มนแล้วนะครับนี่เราทิ้งระยะเวลานะครับ แบบนี้นะครับก็ อ๋อจริงๆบนหลังคามันก็ร้อนนะครับถ้าเราจะไปทำตอนฝนตกก็ไม่ได้ไอตอนนั้นมันเย็นนะครับ แต่ตอนที่ไม่ฝนไม่ตกนะมันร้อนนะครับ ก็อยู่นานไม่ได้จริงๆนะครับ แป๊บเดียวละลายเลย ถ้าอากาศร้อนๆนะครับ ผมก็แป๊บเดียวก็จะทำให้มือเราก็จะดูรู้เลยว่าอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับอยู่นะครับนี่ครับ ฝนน้ำจะเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับ เหมือนกันแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ เอาที่ว่าเอาที่คนไม่รู้นะแคะแซะแงะเอามาฝากนะครับสำหรับวิธีการอุดหลังคากระเบื้องง่ายๆนะครับ โดย ใช้โฟมโฟมผสมเบนซินนะครับ ก็งบก็ศูนย์บาทนะครับผมก็จริงๆแล้วนะครับก็ใครใครที่ต้องซื้อก็อันนั้นก็จะเสียตังค์นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ต้องซื้อนะครับ ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็โฟมก็หาเก็บเอาตามถังขยะนะครับผมก็นี่นะครับ ใครเห็นว่าคลิปแบบนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่นุ้ยในช่อง เอ็น เอ็น เค Channel ด้วยนะครับผมก็เป็นคนถ่ายให้กับแคะแซะแงะนะครับผม
ตอนนี้ตอนนี้ต้องหยุดถ่ายก่อนเจ็บ
ก็ โอเคนะครับ ก็ส่วนนะครับที่ใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ